คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้
อะไรอ่ะ
ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
สายลม
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่
สองเรา เอาเพลงไอ้นั่นนะของนันทิดาน่ะ
เอสเปรสโซ่
เพลงอะไรนะทรายกับทะเลขึ้นต้นยังไงอ่ะ
อาราบิกา โรบัสต้า
ขึ้นต้นไงขึ้นต้นไม่ถูกอ่ะ
อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ขอ ตราบจนชีวิตเราสิ้นรู้สึกมันเศร้าไปเอาเพลงใหม่ดีกว่า เพลงขึ้นยังไงอ่ะ ทรายกับทะเลขึ้นยังไงลืมไปแล้ว <laughs> อ่ะเอาเปิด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  เปิดเพลงคอหน่อยสาวๆทำงานเสร็จแล้วก็เที่ยวหน่อยสิวันนี้รายการ แนนซี่ แซ่บเว่อร์ นะคะเราก็มาเปิดตัวที่ พัทยาหาดจอมเทียน นะอันนี้เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ นะคะเมื่อวานนี้คนเยอะนะเราก็เห็นท้องฟ้า ทะเลหาดทรายสายลม นะคะ
สายฝน
ฝนไม่ตกนี่วันเนี้ย
เมื่อเช้าตกนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะไม่เข้าไปดูในเมืองเราก็จะตีเข้าไฮเวย์ไปเลยดีไหม
ได้ได้ค่ะ
นี่คือพัทยาก็คณะแนนซี่แซ่บเว่อร์ก็จะจัดกลุ่มมาใช่ไหม
ใช่
ในราคาเดียวคือ
1,990
ก็รวมที่พัก
อาหารเช้า
อาหารเช้าท่องเที่ยวไปไหว้พระด้วยสิ จริงๆที่นี้เราต้องแวะไหว้พระเนาะ
ใช่
ไหว้พระที่เกาะลอยศรีราชา
ค่ะ
ใช่ไหม อ่า อ่ะทะเลเขาก็สวยนะ
ตอนนี้ทะเลกำลังถูกปรับหมดเลยอะค่ะทั้งทะเลทั้งชายหาดอะค่ะ
อ๋อ
เขากำลังฟื้นฟูธรรมชาติของเขาเองสีน้ำทะเลเห็นชัดเจนเลยค่ะว่า
ใช่
สีฟ้าครามกำลังสวยงามเมื่อก่อนซึ่งจะเป็นสีดำ
ใช่ อือหือ
ไม่ค่อยกล้าแตะท้องทะเลเท่าไหร่ ตอนนี้ดูท้องทะเลน้ำทะเลใสขึ้นนะคะ
อ่า รู้สึกมันใสนะเพราะว่า
ใช่
โควิดเนี่ยก็ช่วยทำให้มนุษย์เราเนี่ยไม่ทำลายลมเรา
เรา ลมเย็นแผ่วเบาทะเล
โอ้มีเพลงมีเพลงคลอด้วยนะ
สองเพ ของเมิร์ดเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้แนนก็จะกลับกรุงเทพนะคะ ก็ ถ้าเรา จะมาพัทยาก็อย่าลืมมาพักที่โรงแรม จอมเทียนฮอลิเดย์อินค่ะโรงแรมนี้ห้องก็สวยมากเลยนะ แล้วทัวร์ก็ลงเยอะอยู่ที่หาดจอมเทียนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้ว อย่าลืมนะคะมาพัทยาคิดถึงจอมเทียนฮอลิเดย์อินค่ะ งั้นเดี๋ยวเราฝากบรรยากาศรอบๆนะ เขาทำเหมือนที่กรุงเทพเลยเนาะ <laughs> ที่กรุงเทพเขาจะมีอะไรนะอีลิแกนนะ เนาะแต่ที่กรุงเทพก็มีหลายเขาเรียกอะไรนะ
สไตล์คล้ายๆกัน มีหลายตึกครับ
ใช่อ่ะมีอะไรจะฝากให้
ครับ
นักท่องเที่ยว
ลูกค้ามาเที่ยวที่พัทยาอย่าลืมมาพักที่โรงแรมจอมเทียนฮอลิเดย์อินนะครับยินดีต้อนรับครับ
อยู่ตรงหาดจอมเทียนเนาะ
ตรงหาดจอมเทียนใกล้ๆกับร้านอาหารปูเป็นครับ
ได้ได้
ครับ
ก็เดี๋ยวพี่จะกลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยววันไหนมาอุดหนุนนะห้องดีมากค่ะ
ครับ ครับ
อาหารเช้าก็ดี นะคะอ่ะสวัสดีค่ะไปแล้วอ่ะน้องๆเดี๋ยวเอารอบๆอย่าลืมดู
สวัสดีครับ
Fasai skyblue channel นะคะ
อืม
ไปแล้ว
ครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ ห้องก็ดีมาก มัวแต่ถ่าย หารถไม่เจอ <laughs> รถอยู่ไหนเนี่ย นะนี่คือ จอมเทียนฮอลิเดย์อินค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันค่ะ ฝาก บรรยากาศของจอมเทียนฮอลิเดย์อิน ไว้ ด้วยนะคะ วันนี้รายการ แนนซี่ แซ่บเว่อร์ นะคะ ก็ พาทุกคนมาเที่ยวพัทยาค่ะและอย่าลืมนะคะมาที่ จอมเทียนฮอลิเดย์อินค่ะ นะคะ ก็ แนนซี่ แซ่บเว่อร์ค่ะเขารอค่ะ สาวๆเขารอค่ะบ๊ายบายกลับเทพแล้วค่ะ แนนซี่ แซ่บเว่อร์ สวัสดีค่ะแนนซี่ซับสมัยนะคะวันนี้แนนอยู่ที่โรงแรมจอมเทียนฮอลิเดย์อินค่ะโรงแรมนี้หรูมากเลยนะแนนก็มาพัก เพื่อที่จะมา inspection แล้วก็จะพาตุ๊กเข้ามาค่ะอาหารเช้าก็ดีมากเลยนะเช้ามาก็เป็น American breakfast นอกนั้นก็จะมีข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็อาหารไทย นะเครื่องดื่มขนมโอ้โหเรียกว่าทานให้อิ่มเลยนะคะโรงแรมที่เราพักนี่อยู่ตรงหาดจอมเทียน นะคะแล้วก็ ห้องเขาดีมากเลยนะก็รายการในวันนี้เนี่ยแนนก็จะมาเปิดตัวที่จอมเทียนฮอลิเดย์อินค่ะวันนี้เราจะเดินทางกลับกรุงเทพค่ะเราก็จะมีแพ็กเกจขายท่านผู้ชม นะคะเที่ยวครบจบในราคาเดียวคือ 1,999 บาทค่ะก็โทรมานะคะ 9399909 0819845856 เราจะพักหรูอาหารเลิศเที่ยวไหว้พระเล่นน้ำทะเลแล้วเราจะไปเดินชมสตรีทฟู้ดแล้วก็ชีวิตราตรีที่พัทยาค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ NK Express Travel นะคะจอมเทียน Holiday Inn หาดจอมเทียนพัทยาค่ะ Fasai skyblue channel เอเชียทีวีและข้อสำคัญนะคะ Spa at Home by Nancy นะคะ เราแจกน้ำมันมหาเสน่ห์ฟรีสำหรับ 10 สายแรก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Fasai skyblue channel นะคะ เป็นกำลังใจกันค่ะ แล้วเราก็จะแจกน้ำมันมหาเสน่ห์ให้ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะสี่สาวแซ่บเว่อร์ก็จะไปกรุงเทพแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวทานอาหารกันนะ